อย่าดูที่ลมพัดแรงเลย คิดที่ที่เธอที่ไม่ใจไม่ใจ นับเวลา
ขอให้ขบวนรถหยุดนิ่งสนิทเป็นที่เรียบร้อยท่านเดินหยุดวิ่งตามขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานี Nasan ที่นี่สถานี Nasan ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดอยู่ในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสี่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีตรังปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารใช้การไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ไม่ใหญ่ขึ้นเหรอ
ขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
คิดที่เธอ เรียนจะเข้าน้ำ ไป ปอปวดปวดคอ ปุ้งจีปุ้ง ปุ้งจีเหม็นเยี่ยว
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Nasan ไปแล้วคือรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสุราษฎร์ธานีสถานีไชยาสถานีชุมพรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เปาเปามีหน้าที่อะไร ไม่รู้
ได้ตังค์ใคร
มาไหม
แน่ไหม
อยู่บ้าน
เอา เดี๋ยวเราต้องละ เอาอย่างนั้น
ยัง
เฮ้ยหลวง
ไม่หิวนี่
น้ำนี่เป็นน้ำสองเลย
มาทำไรวะ
แม่ตังค์ไหมแม่
ให้ตังค์
หมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
มีได้หมดอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้
แม่ไปกี่บาท ฮะ แม่แม่มารับกี่โมงนี่